สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง พิพิธภัณฑ์ครุฑให้การต้อนรับคณะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า จำนวน สิบแปด คน พร้อมผู้ติดตาม รวมจำนวน สี่สิบ ท่าน เดินทางเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑด้วยกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้การบริหารงานโดย คุณภาติยะ นิ่มน้อย ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการจัดประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการค้นหาสาวงามที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการไปประกวดในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า เวทีประกวดสาวงามอันดับหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีจุดประสงค์ในการประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสมุทรปราการ โดยกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า และททท.สำนักงานฉะเชิงเทราได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยมีนายอุตมะประภาภูธนนันท์ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยธนาชาติให้การต้อนรับ และร่วมบรรยายนำชมพิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยธนาชาติตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า ได้นำคณะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการ พร้อมผู้ติดตามจำนวน สี่สิบ ท่าน เดินทางเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑการูด้ามิวเซียม โดยธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน หรือ ที เอ็ม บี ธนชาต ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวในประเทศไทยและในอาเซียน ที่รวบรวมครุฑที่มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์จากทุกภาคของไทย โดยอัญเชิญครุฑที่ประดิษฐาน ณธนาคารสาขาต่างๆ มากกว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ องค์ เอาไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ศิลปกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมไทย ส่งผ่านถึงคนรุ่นหลัง ให้ตระหนักถึงคุณค่าขององค์ครุฑพร้อมทั้งสืบสานสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูความดีงามและความซื่อสัตย์ผ่านการจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพระยาครุฑที่ทันสมัยทั้งแอนิเมชันและมัลติมีเดียต่างๆสำหรับพิพิธภัณฑ์ครุฑเปิดให้เข้าชมทุกวันศุกร์และวันเสาร์วันละสามรอบ โดยมีผู้บรรยายนำชมฟรี รอบ สิบนาฬิกา รอบ สิบสามนาฬิกา และรอบ สิบห้านาฬิกา สอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์
มายังดินแดนที่เป็นพื้นที่ก็คือโลกมนุษย์ของเรา และเพราะฉะนั้นวัว ถอยถอย กี่แก้วที่เราได้ยินกัน จึงจับ เจ็ดนะเพราะฉะนั้นเขาจึงให้เอาน้ำเจ็ดสีหรือน้ำเจ็ดอย่างแต่ความจริงเป็นน้ำเจ็ดลักษณะ ซึ่งก็คือมหานาทีสีคือชีปะขาวแต่ไม่ได้มีความจริงใจกับศิษย์จึงได้ยอมบอกกลอุบายนั้นออกไปเพราะเห็นว่าเป็นอาจารย์ สรุปตอนนี้คุณกับนาคขัดแย้งกันอยู่ไหมครับ เก่งทั้งคู่
นางกันครุมารดาแห่งพญานาค จึงตรัสถามพญานาค
สิบสี่ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการเปิดสะพานแห่งใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบอันนั้น พิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยธนาชาติ เราได้ตระหนักถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม และในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางกองประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสมุทรปราการได้นำคณะเข้ามาเรียนรู้ศึกษารวมทั้งเก็บบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ครุฑทั้งนี้ครับ วัฒนธรรมนั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับคนไทยมาตั้งแต่อดีต เพราะคนไทยเราทุกคนมีองค์ครุฑประจำตัวที่ปรากฏอยู่ในใบสูติบัตร และแน่นอนครับ คุณค่าขององค์ครุฑจะปรากฏอย่างเด่นชัดไม่ได้เลย หากเรานั้นไม่ได้ศึกษา พิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยธนาชาติก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการตระหนักถึงอนุรักษ์คุณค่าทางอัตลักษณ์ของความเป็นไทย และท่านผู้ที่มีความสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทย ธนาชาติจังหวัดสมุทรปราการนิคมอุตสาหกรรมบางปูซอย เก้า เอ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จะเปิดทุกวันศุกร์และเสาร์ของทุกๆสัปดาห์ครับ ก็ขอเรียนเชิญคนไทยทุกๆคนได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑโดยธนาคารทหารไทยธนาชาติ และฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสมุทรปราการทุกๆท่านครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน